รีวิวแรกของปี 2025 มาเจอกับโน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานข้ามปีกันดีกว่านะ ปีที่แล้วได้รับจาก MSI ผมก็พกไปทั้งอเมริกาและมาเลเซีย ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้จะเป็นปีของโน้ตบุ๊กที่ 1 คือทำงานได้ดี 2 คือแบตเตอรี่อึดข้ามวันและ 3 เอามาใช้เล่นเกมก็ได้ใช่แล้วครับ นี่คือ Prestige A16 AI Plus Notebook ที่ต้องบอกว่าทรงศักยภาพและทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ADBIG เกริ่นไปเมื่อสักครู่ได้หมดเลยนะครับ คุณสมบัติของมันมาพร้อม CPU นะฮะอย่าง AMD Ryzen AI ตัวเป็น AI 9 365 นะครับ ยังไม่ใช่ตัวท็อปที่เป็น 370 แต่นี่คือ 365 ก็เพียงพอกับการใช้งานทั้งเล่นเกมทำงานตัดต่อวิดีโอทำภาพลงโซเชียลในช่วงเดือนธันวานะครับ ไปจนถึงต้นเดือนมกราที่ทุกคนเห็นโพสต์ลงในโซเชียล คือเครื่องนี้แทบจะทั้งนั้นเวลาที่ผมอยู่ต่างประเทศผมยกเครื่องนี้มาใช้ทำงานได้ไม่เคอะเขิน เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังถึงความเจ๋งกัน แต่จุดเด่นของมันเลยอย่างแรกคือแบตเตอรี่ครับ ผมใช้เวลาว่างนะอยู่ต่างประเทศดูสารคดี ผมเป็นคนชอบการสำรวจโลกนะสารคดีญี่ปุ่นฮะดูกันได้ต่อเนื่องวันหนึ่งเนี่ย10 ชั่วโมงตาแฉะกันเลยแบตเตอรี่ก็ยังไม่หมดนะครับ คือเจ้าเนี่ยถ้าใช้ทำงานด้านเอกสาร ใช้ทำงานด้านการดูหนัง ใช้ทำงานด้านการท่องเว็บเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่ของมันเนี่ย10%จะอยู่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมง อันนี้ไม่จ้อจี้นะคือเรื่องจริง ซึ่งมันควรจะเป็นมาตรฐานแบตเตอรี่ที่ควรจะมีต้องนานแล้ว แต่มันเพิ่งทำได้กับโน้ตบุ๊ก Windows ในปี 2025 นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนละกันสำหรับตัวกล่องก็ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก MSI ที่ทำกล่องออกมาแล้วมันไม่ได้มีความเป็น gaming อ่ะมันเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นสายทำงานโดยแท้จริง มันมีความเรียบ มันมีความหรูหรูหรามากตั้งแต่ตัวกล่องก็คือ Prestige Series แล้วก็มีลวดลายแบบนี้เป็นคลื่นนะครับ โลโก้ MSI ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะ คล้ายๆกับภาษาไทยอ่ะสวยเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวสเปคทั้งหมดของตัวเครื่องที่เขาระบุมาไว้ภายในตัวกล่องนะ หลักๆก็เริ่มจากหน้าจอก่อนละกัน ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กขนาด 16 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็น 2K แบบ 2K plus QHD plus เนาะ แต่จะเป็น IPS นะ แล้วเป็น 165 Hz นะครับ จอให้มา 165 Hz ก็จะแปลกประหลาดกว่าโน้ตบุ๊กสายทำงานทั่วไป ปกติจะให้มาอย่างเก่งก็ 90 หรือจะมากหน่อยก็ 120 แต่ตัวนี้ 165 Hz กันเลย CPU เป็น AMD Ryzen AI Plus 365 การ์ดจอเป็น Radeon 880 ซึ่งเป็น 880M นะ แชร์ RAM ได้เลือกได้เลยจะแชร์เท่าไหร่นะครับ RAM ในระบบมีมาให้เป็น RAM 32 GB นะครับ ซึ่งจะเป็น LPDDR5X bus 7,500 แบบฝังบอร์ดมาเลย แล้วก็จะมี SSD 1 TB PCIe Gen 4 มาให้ มีกล้อง IR Windows 11 แล้วก็ Microsoft นะครับ ตัว Office Home and Student แบตเตอรี่มาให้เป็น 82 วัตต์ชั่วโมง และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหน ผมมองว่าในตลาดตอนนี้ที่เป็น AMD Ryzen AI เนี่ยทำได้ก็คือให้ตัวการจ่ายไฟนะครับ 100 วัตต์นะตัวเครื่องก็จะใช้พลังงานได้สูงสุด 100 วัตต์ ปกติจะเป็น 65 วัตต์ ซึ่ง 65 วัตต์ หมายความว่าอะไร หมายความว่ากำลังไฟมันถูกลดทอนลง ซึ่งตัวนี้ให้มา 100 วัตต์ แต่แบตยังอึดอยู่และทำงานได้ดีมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าความแรงเนี่ยถึงแม้มันจะเป็น Ryzen AI 9 365 ก็ตาม แต่มันแรงชนระดับ 370 ได้เลยนะครับ ทั้งการ์ดจอแล้วก็ CPU เลยอ่ะ อันนี้คือตัวเครื่องให้ดูคร่าวๆ แต่ยังไม่ต้องรีบ เรามาดูอันนี้ก่อน แกะกล่องดูอะแดปเตอร์นิดหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงตัวกำลังไฟที่มันได้ถึง 100 วัตต์ เรามาดูอะแดปเตอร์ 100 วัตต์ที่เขาแถมมาให้ ก็จะเป็น PD Charge ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานชาร์จสมาร์ทโฟนได้ ตัวนี้ เป็นของ Chicony นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบ slim นะครับ 100 วัตต์โดยแท้จริงนี่ตรงนี้จะระบุไว้เลย 100 วัตต์นะ หัวชาร์จก็จะเป็น PD แล้วก็เป็น Type C แบบนี้เอาชาร์จแท็บเล็ต iPad Samsung Galaxy Tab ต่างๆ หรือที่เป็นพวกสมาร์ทโฟนนะครับ ได้หมดนี่หัวเชื่อมต่อมาแบบนี้พกพาง่ายนะสำหรับตัวอะแดปเตอร์อันนี้ดี ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ให้มาก็คือตัวกระเป๋า เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูเลยก็แล้วกันนะฮะตัวกระเป๋าจะเป็นแบบสะพายข้างไม่ใช่เป้นะ คือตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้เป็นลักษณะของ กลุ่มโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ ดังนั้นดีไซน์มันก็จะ ทั้งแพ็กเกจทั้งตัว bundle ก็จะเป็นลักษณะเนี่ย เอาจริงก็ดูไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ เป็นเหมือนกระเป๋าเนี่ยถืออย่างเงี้ยเป็น เรียกว่าพนักงานออฟฟิศนะ <laughs> กระเป๋าแบบนี้แล้วก็มี สายสะพายมาให้สะพายเฉียงได้ วัสดุก็จะเป็นผ้านะครับ มีช่องซิปด้านหน้า มีช่องซิปด้านใน ซึ่งก็จะใส่ตัว โน้ตบุ๊กได้พอดิบพอดีเนาะใส่อะแดปเตอร์ได้พกพาไปทำงานได้ แต่ก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นไปทำงานนะเป็นกระเป๋าเป้ดีกว่า ไหล่จะได้ไม่ทรุดนะมันจะได้กระจายน้ำหนักกันได้ มีช่องสำหรับเสียบใส่กระเป๋าล้อลากได้ด้วย เสียบชึบลงไปอย่างนี้ได้เลยเนี่ยเวลาที่เราใช้กระเป๋าล้อลากอันนี้ดีนะครับ กระเป๋าแถมนะ ส่วนตัว โน้ตบุ๊กฮะ เรามาดูกัน วัสดุนะฮะเป็นโลหะตลอดทั้งตัวเครื่องเลยอันนี้ดี มีโลโก้ MSI นะครับ รุ่นเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งผมชอบโลโก้นี้มากกว่าโลโก้มังกรนะในมุมมองผมแล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบโลโก้นี้สวยจริง มียางรองตัวเครื่อง 2 จุดตรงนี้เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางตัวโน้ตบุ๊กลงไปในทันทีเหมือนแบบนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มความสูงให้ด้วย เนี่ย ดันหน้าจอขึ้นมาตัวเครื่องก็จะขยับสูงขึ้นมายกตัวอย่างอย่างนี้ อันนี้คือปิดเครื่องเนาะแต่พอเปิดเครื่องมาไอยางรอง 2 จุดที่เราผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะยก ตัวเครื่องให้สูงขึ้นมี Airflow เพิ่มมากขึ้นนะครับ ฐานด้านหลังก็จะเป็นช่องลมระบายความร้อนลักษณะนี้ มีการขันน็อตมาเรียบร้อย แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเพื่อการอัปเกรดนะครับ ในเว็บไซต์เขาบอกไว้เลยว่าถ้าจะอัปเกรดให้ติดต่อศูนย์บริการนะ เพราะว่า 1 ก็คือแรมฝัง 2 ก็คือ SSD มีช่องเดียวนะครับ แต่ก็ใครอยากจะซนขัน ก็สามารถเข้าถึงการอัปเกรดได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่องลมระบายความร้อนออกด้านหลัง ซึ่งพอเวลาออกตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปชนกับหน้าจอเวลาเปิดเครื่อง แต่ความร้อนที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้สูงนะ เพราะว่า CPU AMD ตัวนี้ผมมองว่าพวก Ryzen AI เนี่ยคือกำลังไฟไม่ได้สูง แล้วก็การระบายความร้อนเอาอยู่แน่ๆนะครับ ตัวเครื่องน้ำหนักที่เคลมมาอยู่ที่ 1.9 กิโลกรัมคือ starter แต่พอชั่งจริงสำหรับตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลกรัมถามว่าหนักไหม ถ้ามองว่าเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาถือว่าหนัก แต่ถ้ามองว่าเป็นโน้ตบุ๊กทำงาน ผมว่าอยู่ในช่วงไม่หนักพกพาได้ง่ายในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้ฟันธงเลย ถามว่าหนักไหม กับจอ 16 นิ้ว ผมมองว่า กลางค่อนไปทางหนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่มีการ์ดจอแยก แต่มันให้กำลังไฟมาเยอะอันนี้ มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ากลางๆค่อนหนักนะลำโพงครับ ยิงสะท้อนลงพื้นเข้าหาผู้ฟังเสียงดีใช้ได้จากที่ลองใช้ฟังมา พอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น USB 4 4.0 ไม่ใช่ USB-C นะ อย่าฟังผิดนะ เป็น USB 4.0 2 ช่องนะครับ ก็คือเทียบเท่าได้กับ Thunderbolt นะ 2 ช่องกันเลย คือใช้ชาร์จได้นะครับ100 วัตต์วิ่งเต็ม ใช้ในฝั่งของการขยายหน้าจอ Display Port ต่อการ์ดจอแยกกันได้นะครับ ด้านนี้ทดไว้นะ มี 2 ช่อง ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น HDMI แล้วก็ USB ที่เป็น USB Type A Micro SD card reader และตัว Audio Combo นะครับ พร้อมกับ ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อทดไว้รวมกันมีอยู่ด้วยกัน 3 พอร์ต ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้จริงๆ เป็น pain point เลยนะ น้อยไป เพราะว่าเวลาเราตัดงานนะครับ ถึงแม้โน้ตบุ๊ก CPU ต่างๆ การ์ดจอต่างๆ system ต่างๆ มันจะแรง แต่เวลาตัดงานสุดท้ายเราก็จะต้องใช้การเสียบอะแดปเตอร์ ซึ่งพอเวลาเสียบอะแดปเตอร์ มันก็จะกินช่องไป 1 ช่อง และเราจะเหลือใช้งานแค่ 2 ช่อง อย่างผมไปต่างประเทศมาก็อาจจะเรียกว่าเจอปัญหาไหมอาจจะยังไม่ได้เจอแบบอะไรที่มันหนักหน่วง แต่เวลาเราจะใช้ USB เนี่ยก็มีตะขิดตะขวงบ้างนะครับ พวก USB ที่เป็น external ที่เป็น USB-C เนี่ย แล้วก็ถ้าเราเสียบเมาส์ wireless ที่เป็น dongle 2.4 เนี่ย พอร์ตมันก็จะหายไป อาจจะต้อง render อยู่อาจต้องถอดอะแดปเตอร์มาสลับเสียบ external บ้างอะไรบ้าง ถ้าพอร์ตมันไม่พอเนาะแต่รวมๆก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีมีอีกหนึ่งช่องจะสวยเลย แต่จุดเด่นที่เขามีก็คือช่อง micro SD card reader อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าตอนผมไปถ่ายงานที่ต่างประเทศเนี่ย ผมใช้กล้องอยู่ 2 ตัวก็คือ Osmo Action 5 Pro นะครับ แล้วก็ Osmo Pocket 3 ซึ่ง ไอช่องนี้ micro SD card reader เนี่ยมันช่วย transfer ไฟล์ได้ดีในระดับหนึ่ง speed ก็อยู่ประมาณ 80 เมกะไบต์ต่อวินะครับ ในการส่งผ่านข้อมูลก็ถือว่าใช้ได้นะ เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในของตัวเครื่อง ก็ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น IR Camera 1080p นะฮะ ไม่ต้องใส่ password แค่มองตรงนี้มันจะเป็นระบบ biometric นะฮะ มันจะเข้าสู่ตัว Windows ได้เลย อันนี้คือใช้จริง ๆ นะเนี่ย และโปรแกรมที่เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้คือโปรแกรมที่ผมดาวน์โหลดไป นะครับใช้ต่างประเทศมีอะไรบ้างก็CPU Z แต่ผมเป็นคนบ้า เช็คสเปคอยู่แล้วนะครับ มี OBS เผื่อไว้ stream นะฮะ Line Rival แล้วก็จริงๆจะมีเป็น เดี๋ยวให้ดูเป็น Creative Cloud เอาไว้ตัดต่อนี่ Adobe นะครับ พวก Adobe Photoshop กับ Premiere นะ2ตัว ลงอยู่ในเครื่องซึ่งก็ใช้จริงๆ โดยหน้าจอที่ให้มาก็เป็น IPS ซึ่งเป็น 2K นะครับ แบบ 16:10 ความละเอียดก็อยู่ที่ 2560 คูณ 1600 พิกเซล ความลื่นไหลดี 165 เฮิรตซ์คือสีมันดี แต่ว่าด้วยความที่เราใช้ OLED มาจนชินตาแล้วเนี่ย เราก็อยากได้ OLED แต่เข้าใจนะครับว่าด้วยราคาประมาณ 40,000 ปลายถึง 50,000 ต้นเนี่ย ได้เท่านี้แหละ เพราะว่าถ้าใส่ OLED ราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีก แล้วก็บานพับด้านในนะครับ โชว์ให้ดูกันบานพับ 2 จุด มีช่องลมระบายความร้อนซึ่งจะค่อนข้างใหญ่กว่าโน้ตบุ๊กทำงานอื่นๆนะฮะโน้ตบุ๊กทำงานอื่นๆ จะเล็กกว่านี้ ตัวแป้นพิมพ์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแป้นพิมพ์ที่พิมพ์ได้สนุกนะ เพราะว่าแป้นพิมพ์ให้มาเป็นแป้นพิมพ์ไซส์ใหญ่เลย มีแป้นตัวเลขมาให้แต่แป้นตัวเลขจะถูกย่อส่วนมานะครับ ตัวลูกศรก็ถือว่าเล็กกว่า QWERTY แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้ว เราใช้ทำงานเนาะแล้วก็จะมีไฟคีย์บอร์ดนะครับ สีเดียวก็คือสีขาวสามารถที่จะปิดได้นะครับ ซึ่งเวลากดปิดเนี่ยต้องกดฟังก์ชันก่อน แล้วก็กดปิดได้นะครับสำหรับไฟ คีย์บอร์ดได้ 1 2 3 4 เลเวลนะครับ อันนี้คือปิดไปนะฮะ และอันนี้ก็คือสว่างสุดเลย function key ต่างๆ มาครบเพิ่มเสียงลดเสียงปิด touchpad ปิดไมค์ Bluetooth มีลดแสงหน้าจอสลับ scene ต่างๆ มากันครบก็คือ พอเหมาะพอเจาะการใช้งานเลย แล้วก็ตัว Touchpad เองอันนี้จริงๆ ผมลอกไปแล้วแหละ ผมแปะมาให้ดูว่ามันใช้ Gesture Control ได้เพิ่ม volume เพิ่มแสงลดแสงต่างๆ กันได้สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ออกไป แล้วก็จะเจอกับสติกเกอร์ AMD Ryzen AI 9 AMD Ryzen Graphics นะฮะ 880M มี HDMI มาให้ แล้วก็จะมี Fingerprint Scanner บริเวณด้านนี้ ซึ่งบอกตรงๆว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันมี IR Camera อยู่แล้วไอ้ Fingerprint ก็ส่วนตัวผมมองว่า ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ให้มาก็ดีสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะใช้ IR Camera ซึ่ง IR Camera เนี่ยบอกนิดนึงนะ มันก็จะมีองศาการสแกนม่านตาก็คือจะต้องให้องศามันพอดีมันถึงจะใช้งานได้นะครับ บางทีเรางงว่า เอ๊ะ ไปอยู่อย่างนี้ทำไมมันมองไม่เห็นเพราะว่ากล้องมันยิงลงอย่างนี้นะเราต้องให้พอดีกับดวงตาของเราและใบหน้าของเรานั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับสเปคการออกแบบต่างๆ ที่ให้มาทั้งหมด ผมมองว่าเป็นตัวที่ดีใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย เหมาะสำหรับคนเดินทางบ่อยๆนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมเดี๋ยวไปดูการทดสอบกันว่าเวลาใช้งานจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองทำภาพตัดต่อวิดีโอให้ดูแล้วก็เล่นเกมให้ดูกันด้วยว่ามันเล่นเกมได้จริงนะแล้วแบตมันอึดจริงๆเดี๋ยวตามไปดูกันมาลองทดสอบความแรงในเกมก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นเหมือนที่ผมพูดจริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่ไปเล่นเกมให้ดูการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันของ MSI นิดหนึ่งแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า MSI Center S นะครับผมตั้งเป็น Extreme Performance เปิด เป็น Cooler Boost นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องไว้เป็น Performance Mode นะครับ เป็น Best Performance กันเลย ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถควบคุมทุกอย่างของตัวเครื่องได้หมดเลย การแชร์แรมต่างๆ ผมให้ AI เป็นคนจัดการนะครับ มีเรื่องของซอฟต์แวร์ AI ต่างๆ มากันอย่างครบๆเลย ใครที่ได้เป็นเจ้าของเครื่องลองไปเล่นกันดูได้ ก็จะมี Studio Effect AI Noise Cancellation Smart Brightness AI Land Smart Guard ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู COD กันนะครับ เล่นในโหมด Multiplayer นะฮะ แล้วก็ตั้งค่ากราฟิกเราตั้งเป็น Full Screen 2K 16:10 นะครับ 2560คูณ1600 พิกเซล Quality เป็น Minimum นะครับ เปิด FSR 3 เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไร frame rate อยู่ช่วงประมาณ 70 นะครับ โหมด Deathmatch อุ๊ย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  อุ้ย ยิงไม่โดนมันไกลไป Frame rate ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในช่วง 60 ถึง 70 FPS กันเลย แต่ยัง kill ใครไม่ตายเลย เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปดูซิ เก็บได้หนึ่งแล้ว สบายใจแล้วเก็บได้หนึ่ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นแล้วก็ฟังเสียงในเกมไปดูกันเลยครับ
Concussion grenade out!
เรามาต่อกันที่ Photoshop กันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่เล่นเกม แต่เราจะมาทำงานที่ผมใช้แบบนี้จริงๆเลย ตอนไปอยู่งาน CES เนาะก็คือการทำหน้าปกพวกคลิปพวกอะไรต่างๆ ผ่านตัว Photoshop ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากัน ผมตั้งค่าไว้เป็น balance แล้วนะ แต่ว่าโหมดของตัวเครื่องผมยังตั้งเป็น Best Performance เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูว่าเป็นอย่างไรกัน เราจะใส่ภาพนี้นะครับด้วยเทคใส่ข้างบนประมาณว่าตามหาโน้ตบุ๊ก RTX 5080 แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกัน ตามหาโน้ตบุ๊ก RTX 5080ยังไม่สวยเท่าไหร่ เอาเป็น gaming เดียว เกมมิ่งโน้ตบุ๊ก gaming NB นี่ปึ๊บใส่เทคขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีเทคสักหน่อย ให้มันแบบเด่นๆหน่อยเอาสักสีเหลืองๆดีไหม ปึ๊บ มาแบบสี Best Buy เลย ป้าบเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใส่ตรงนี้นะครับเป็น text เหมือนความคิดนะว่าจะเจอไหมนะ จะ เจอไหม นะนี่อ่ะนี่ฮะ ได้กราฟิกหน้าปก artwork มา 1 อันแล้ว แล้วก็จัดการเซฟซะ ปึ๊บ เซฟเป็น JPEG แล้วกันความละเอียด 1680 x 945มาฮะเป็น 16:9 เอาไว้ใส่หน้าปก YouTube Facebook ง่ายๆเลยปึ๊บ เข้ามาใน เซฟก็เป็น Picture แล้วก็ Artwork ปี 2025 แล้วก็ตั้งไว้ว่าเป็น MSI Test ละกัน MSI ขีด Test ปึ๊บ ได้ภาพหน้าปกมาแล้ว 1 อัน เดี๋ยวไปดูภาพจริงดีกว่าว่าเป็นยังไง Picture Artwork 2025 นี่ MSI Test ได้หน้าปกมาเรียบร้อย 1 อันแล้ว โอ้ สะดวกสบายดีทีเดียว อ่ะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่ผมตัดต่อเอาไว้คร่าวๆนะครับ คลิปความยาวประมาณ 4 นาทีก็จะเป็นการ Test Performance นะครับ ซึ่งความละเอียดของเครื่องนี้ที่แนะนำในการ render ในการตัดต่อต่างๆ ผมแนะนำว่าประมาณ Full HD ไม่เกิน 2K นะครับ ถ้าไปถึง 4K ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าด้วยพลังของเครื่องมันอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย อาจจะหนืดหน่อย แต่ความเหมาะสมของมันคือคลิปในระดับ Full HD ไปถึง 2K นั่นเองนะครับ ส่วนระยะเวลาการ render เดี๋ยวมาดูกันคลิปความยาวประมาณ 4 นาทีที่ Full HD นะครับ มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยว send to media encoder แล้วก็เดี๋ยวมาลอง render ดูกันละกัน YouTube 1080 ละกัน ลองดูฮะ จึง เดี๋ยวมาดูระยะเวลาที่เขาใช้กันว่าเป็นอย่างไร โอ้โห ไวจัดเลย จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 15 วิ 18 วิ จะถึงเกินครึ่งแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับกับการ render Full HD ตัวไฟล์ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากตรงนี้ นี่ฮะ น่าใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งไม่เกินอ่ะ กับคลิปความยาว 4 นาที แล้วก็ไม่ได้ใส่พวกอะไรซับซ้อนมากนักนะครับ เป็น footage เกม test เกมต่างๆ ใช้เวลา ประมาณ 1 นาทีเสร็จในการ render วิดีโอนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะฮะ ส่วนไฟล์ที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เป็นการ test เกม ใส่เพลงนิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ทรงพลังจริงๆนะสำหรับเจ้า MSI Prestige A16 AI Plus ตัวนี้ขุมพลัง Ryzen AI 9 365 โอ้โหต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆ ใช้ตัดต่อวิดีโอใช้ทำภาพ รวมถึงเล่นเกมฮะ COD BO6 เล่นได้สบายๆนะโหมด Multiplayer ด้วยนะ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม ผลพวงของ CPU ที่ทำมาทำให้มันเล่นเกมได้นะครับ ซึ่งเกมมันก็จะเหมาะสมกับเกม Triple A แต่ปรับต่ำหน่อยในรูปแบบ Full HD อันนี้โอเคเลย ส่วนการทำงานอันนี้หายห่วง แบตเตอรี่ test ให้ดูกันแล้วอย่างต่ำต้องมี 7-10 ชั่วโมง ใช้งานกันได้สบายๆในเรื่องของการดูหนัง ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการท่องเว็บอันนี้โอเคมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าสิ่งหนึ่งที่แลกกลับมากับเจ้าตัวนี้ที่พลังมันแรง เรื่องของกำลังไฟที่ให้มา100 วัตต์ แต่ก็แลกมาด้วยขนาดของ body ที่ใหญ่ขึ้นมาด้วยน้ำหนักตัวที่ชั่งจริงอยู่ที่ 2 กิโลกรัม ใครที่เน้นโน้ตบุ๊กที่ใหญ่หน่อยแต่พกพายังพอได้ง่ายอยู่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่บางเบา น้ำหนัก 1.3 1.5 กิโลแบบนี้ ตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปลองดูตัวจริงกันก่อน ถ้าคุณอยากได้หน้าจอใหญ่ คุณรับกับน้ำหนักตรงนี้ได้ รวมถึงในเรื่องของพอร์ตที่มีมาให้ 3 พอร์ต ถ้าคุณมองว่า 3 พอร์ตที่ให้มานะครับ USB 4.0 2 USB 1 micro SD แล้วก็ HDMI เนี่ยเพียงพอกับการใช้งานของคุณ ได้หน้าจอใหญ่แบบนี้ได้สเปคแบบนี้ แล้วก็ราคาประมาณ 4-5 หมื่นแบบนี้ body ดูหรูหราพรีเมียม และไม่ใช่เกมมิ่งโน้ตบุ๊กแต่เป็นโน้ตบุ๊กทำงานที่เล่นเกมได้ ถ้าตัวนี้คือคำตอบ จัดไปได้เลยรับรองคุ้มค่าแน่นอน แต่ถ้าคุณมองหาตัวที่เอาไปเล่นเกมโดยเฉพาะ MSI ก็ยังมีอีกหลากหลายตัวให้ลองอยากจะให้ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อนแล้วกัน แต่สำหรับตัวนี้จากที่ใช้มาบอกตามตรงนะ เป็นตัวที่ใช้มายาวนานที่สุดในการรีวิวเลย 1 เดือนเต็มๆ ใช้ทุกวัน ผมมองว่าเป็นโน้ตบุ๊กทำงานที่ใช้งานได้หลากหลาย ครบมาก โดยเฉพาะกับเรื่องราวของแบตเตอรี่อึด ดูสารคดีญี่ปุ่นมันเลยล่ะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ MSI Prestige A16 AI Plus อีกหนึ่งทางเลือกเจ๋งๆ ในกลุ่มสายทำงานจาก MSI ครับ